ย่างแต่นี่ไปล่มเช้านี่ <laughs> ย่างแต่สิบเอ็ดโมงเช้าฮอดพุ่นห้าโมงแลงล่มผู้เช้าก็นอนอยู่พุ่นเลยโอ้ยอมใจแน่นอนเลยพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเขาเจ้าก็สู้ชีวิตนี่แหละนี่มีพริกก็กินพริกมีเกลือกินเกลือก็อยู่นำกันนี่แหละคือพี่น้องเห็นนี่แหละ Billy ก็ถือโอกาสมาถ่ายก็ถือว่าบุญไปมาฮะหาสู่กันก็ถือว่ามาฮอดและพี่น้องเอ้ยถือว่าได้มาถ่ายเพิ่นเนาะถือว่ามามื้อน่ะบังเอิญมาเจอเฮือนเพิ่นนี่ยุงยุงบ่กัดลูกบ่คำมา
ยุง
ฮะ
กัด
กัดแน่เนาะมุ้งที่ว่าเพิ่นกลางนอนมีอันเดียวเนาะขาดบ่มุ้งขาดบ่เออบ่ได้ขาดผ้าห่มนี่สรุปแล้วนี่จุบกันตุ่มอยู่ว่าผ้าห่มพื้นเดียวนี่บ่จุบเออคันมีคนฝากให้ก็จังสิเอามาให้เด้อซันเด้อเออผ้าห่มมอนเมินนี่พี่น้องเอ้ยอ่าคันว่ามีไผฝากมาพุ่นแหละ Billy จังสิได้
หมอนก็บ่มี
มอนก็บ่มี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 หน่วยเดียวนี่นี่
เออ
โอ้บ่ถามเนี่ยพักกันนอนจะได้มอนหน่วยเดียวนี่ไผเป็นคนมูลผู้นี้มูลผู้เดียวโอ้ยเฮ็ดบาปพี่น้องเอ้ยว่าซั่นมูลผู้เดียวเอามีอันเดียวเลยนี่เนาะเอาก็คิดว่าก็คิดว่ามอนแท้มีบ่มีบ่มีได้พี่น้องเอ้ยมีอันเดียวเลยได้นี่นี่เออพี่น้องเอ้ยจักเขาเจ้าอยู่กันจังไดเนาะบ้านก็อยู่ห่างไกลจากความเจริญได้พี่น้องเอ้ยสบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนและกับสบายดี เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเด้อและก็ เอฟ ซี อยู่ทางต่างประเทศเนาะและก็พี่น้องอยู่ทางฝั่งลาวเฮานำมื้อนี้พี่น้องมื้อนี้ Billy ก็ถือโอกาสเนาะได้ผ่านมาพี่น้องก็เลยว่าเอาเครื่องมามาให้เฮือนหลังหนึงที่เฮาเคยมาถ่ายคลิปนะพี่น้องนี่มันสิมีอ่ามีเกิบเด็กน้อยเนาะลูกเราเด็กน้อยแล้วก็มีส่งเสือเด็กน้อยลูกเราเด็กน้อยผู้หนึงน่ะกำลังประมาณ สี่ห้า ปีผู้หนึงอ่ะกำลังเกิดเลยพี่น้อง Billy ก็ได้สุดมาให้เด้เฮือนเรานี่พี่น้องสุดเด็กน้อยอันนี้พี่น้องเอ้ยลองสิแกะให้เบิ่งก่อนแกะก่อนเจ้าของเด้พี่น้องเอ้ยเจ้าของยังบ่ทันแกะแต่ว่าเฮาแกะก่อนนี่เด้พี่น้องมันเป็นสุดเด็กน้อยเนาะเอ้าคือบ่มีส่งวะมันเป็นเสือเด็กน้อยเนาะเออพี่น้องเอ้ยกระเทือนมานะมาเยี่ยมมายามทำข่าวแล้วก็เลยเอาเครื่องมาฝากเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็สำหรับผู้ใด เอฟ ซี ท่านใดที่ว่ามีเสื้อผ้าบ่ได้ใส่เนาะอ่าลูกหลานใหญ่แล้วบ่ได้ใส่ก็สามารถฝากมาให้ Billy ก็ได้นะพี่น้องเนาะเดี๋ยว Billy สิเอาไปแจกไปจ่ายให้คนที่เพิ่นบ่มีเนาะพี่น้องเนาะถือว่าทำบุญแล้วก็เอาบุญนำกันพี่น้องไปมาฮอดเฮือนเพิ่นเลยเด็กน้อยก็หลายๆเด้บ้านตัวนี้บ้านตัวนี้แบบเฮามันมันบ่หลายหลังคาเฮือนเป็นตาเอาขนมมาแจกอยู่แต่ว่ารถรถสิมายากพี่น้องเอ้ยถ้ายามฝนนิดนึงรถจะมายากเบิ่งนี่คอกแบะเขาเจ้านี่เฮาเคยถ่ายแล้วเทื่อนึงเบิ่งนี่กันบันไดขึ้นเฮือนนี่ก็เสี่ยงแท้ๆเด้พี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่าขึ้นไปแล้วตกปุฮอดตารางนี่บ่ได้ขนาดเจ้าของเฮือนนี่ยังตกเด้เจ้าของเฮือนยังตกตาราง ขึ้นมาพี่น้อง เด็กเพิ่นอยู่ทางในนี่พี่น้องเลย อันนี้เป็นเฮือนเพิ่นโอ้หมอแหกใส่กระโปรงเฮ็ดกินกัน สองคนเท่านี้ฮักบ่ตะกล้อง
บ่ฮักเด้อ
<laughs> จะมาเชียงแต่ มื้อนี้ กินข้าวแล้วบ่เอ้ย
กินข้าวแล้ว
โอ้ได้ยังกินข้าว
บ่แม่ห้าง
โอ้อันนี้หันผู้หญิงหรือผู้ชายผู้นี้
ใช่
ผู้ชายบ่ โอ้ อันนี้กับผู้ชายบ่บ่แม่นกระเทยติผู้นี้ <laughs> ยันมาเป็นกระเทยผู้นี้แม่นเนาะ กระเทยได้ได้ลูกสองคนเลยบ่แม่นและกระเทยเนาะ บ้านเขาเจ้านี่อยู่แบบบ่มีไฟฟ้าเนาะ ผู้ชายเบิดช่องเนาะ
ใช
เออ่ บ่มื้อนี้หันมาเลยเอาเครื่องมาฝากเอาส่งเสื้อเด็กน้อยนี่แหละ นี่แหละอย่างนี้มันบ่หลายแต่ว่าเมื่อมันน่ะถ้ามี เอฟ ซี อยู่ทางประเทศไทยหรือว่าอยู่ทางต่างประเทศเพิ่นฝากเครื่องมาให้เลยสิเอามาให้ใหม่เด้อ อันนี้ค่อยมาบ้านตัวนี้แหละพอดีเอามาให้เจ้าเลยกระเทือนว่ามาตัวนี้แหละ
ดู
นี่ได้เครื่องลูกเจ้านี่แหละ เด็กเกิดผู้น้อยๆนะพอดีแล้วนะเกิดผู้นี้ น่าจะพอดีกับผู้นะ <laughs> ผู้น้อยๆนะ เกิดแตะนี่เดี๋ยวพี่น้องเลย ชื่อนะได้ผู้นี้
ชื่อบน
อาบน โอ
เออ้
ผู้น่ะชื่อนะได้ผู้น่ะ
คอน
ชื่อคอน เออพ่อชื่อหยังชื่อช้อนบ่
ดอน
ดอน <laughs> เออ บ่ได้เฮ็ดหยังเนาะแต่ละมื้อบ่ได้มีเวียกเฮ็ดเนาะ อยู่แต่บ้านละล่าเด้พี่น้องเอ้ยเขาเจ้าบ่มีเวียกเฮ็ดบ่มีอะไรเฮ็ด โอ้พี่น้องเอ้ย เบิ่งนี่บางคนสิว่าว่าเป็นหยังว่าเขาเจ้าคือบ่หาตัดไม้ตัดหยังมาขังแน่นี่ มัน จักสิว่าได้ Billy ก็เว้าบ่ออกกันพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเขาเจ้าเคยเฮ็ดบ้านกระตูบแบบนี้อยู่บ่นะพี่น้องเขาเจ้าก็อยู่แบบนี้ถ้าหากว่าสิเฮ็ดให้มันดีกว่านี้ก็คือต้องมีเงินซื้อไม้ซื้อสังกะสีบ่ซื้อของต่างๆอะนะและจังเฮ็ดได้คือซ่อมแซมบ้านนี่ซ่อมได้บ่ก็ซ่อมได้ซ่อมได้นี่พ้นตกวันหนึ่งสองวันมันมันก็พังคือเก่าพี่น้อง คืออ้ายแล้วเอาผ้ามาใส่นี่เห็นบ่นี่ผ้าเก่าๆนี่ เอาผ้ามามุงใส่นี่ก็ขาดคือเก่าพี่น้องเอ้ยหัวคือเก่า ของแนวมันมันบ่แม่นของแท้จะคืออ่าสังกะสีเนาะ คันว่าได้สังกะสีได้หยังนี่เฮ็ดนี่คักเลยเนาะ อืมพี่น้องเอ้ย บ่ได้หยังกินแรงเลยบ่มื้อนี้
<laughs>
ฮะ เจ้านี่เป็นคนบ้านได้เอื้อยนี่เป็นคนบ้านได้บ้านนี้เลยบ่
บ้านคูนบ้านเฮา
บ้านคูน เออเฮาคุ้นๆอยู่บ้านคูนนี่ ตัวนั้นบ่ตัวนั้นบ้านคูนเนาะ
บ้าน พุ่น
เออบ้านคูนตัวพุ่นเฮาเคยไปแล้ว เออพี่ตัวนี้ทางตัวนี้ไปสอดบ้านคูนบ่ โอ้นี่พี่น้องพี่น้องนี่ทางตัวนี้มันไปสอดบ้านคูนไกลบ่ตัวนี้ไป
ไกล
ไกลเนาะ ตอนนั้นผัวเจ้านี่ไปเล่นไปหาเจ้านี่ย่างไปบ่
ย่าง
ไปล่มเจ้านี่ได้
บ่มีรถ
โอ้ แม่นบ่อ้าย
แม่น
โอ้ <laughs> อาจับดูครับจับกล่องให้อายดู พี่น้องเลยว้าทุน้องน้ำก่อน อันนี้เอาเครื่องมาฝากโบราณอันนี้บาทามี เอฟ ซี เพิ่นฝากมาให้แล้วจังเชียวมาฝากให้อีก โอ้พี่น้องเลย เล่านี่ตอนไปล่มผู้สาวนี่แต่นี่ไปนี่ขี่รถนี่จักชั่วโมงจะฮอด
ได้สับสองชั่วโมง
ป้าคันคันเราว่าขี่รถนี่ยังสองชั่วโมง บัดคือตอนเจ้าไปล่มเมียได้จ้ะไปล่มผู้สาวนี่
ไปแต่เจ็ดโมง
ไปได้สิบเอ็ดโมงฮอดเพิ่นจักโมงนี่ประมาณ
ห้าโมง
<laughs> พี่น้องอ้ายเรานี่ตอนอยากได้เมียอยากได้เอื้อยคนนี้มาเป็นเมียนะ ย่างไปล่มย่างไปล่มผู้สาวผู้ ทางไปป่าพุ่นแนมเบิ่งดูกวางทางแดงๆพุ่นเออ พุ่นแรกพี่น้อง ย่างผ่านผู้ผ่านเขาตัวนี้ไปหัน ไปตั้งแต่สิบเอ็ดโมงเนาะห้าโมงแรงฮอด
เออ
บัดนี้ ย่างแต่สิบเอ็ดโมงนี่ห้าโมงแรงฮอดนี่ล่มผู้สาวนี่จักชั่วโมงบัดนี้ บ่ดนดนบ่
นอน นอนอยู่คน
นอนพุ่น
เออ
โอ้ระบบแบบไปเล่นเช้าแล้วก็นอนอยู่เฮือนผู้สาวเลยนะพี่น้อง เออย่างไปเพราะเว้าอะไรก็เป็นตาเชื่อเลยเนาะ บัดตาตอนนั้นเฮ็ดดองนี่ใช่บัดไปไปไปคอไปยังนี่ก็พากันย่างไปอีกบ่
เออ
ตอนไปคอเมียนี่ได้ ย่างคือกัน โอ้พี่น้องเอ้ย เว้าไปตาหนายแต่ว่านี่ บัดไปคอเมียก็ย่างบัดตอนไปล่มเช้าก็ย่างไป ย่างนี่มันบ่แม่นใกล้เด้คันคันเขาเจ้าว่าสองชั่วโมงนี่ มันบ่แม่นใกล้ๆเด้พี่น้องสองชั่วโมงนี่ได้ ซ้ำบ่ตอนนี้ไปฮอดบ้านกะลุก บ้านบ้านตัวเจ้าไปนี่
กลัวแหละ กลัวแล้ว
ป้ากลัวอีกพี่น้อง <laughs> กลัวทางเขาเข้ามาอีกป้าโธ่ แน่นอนเลยเนาะ คุมื้อนี่ เขามีรถมีร่างเขาไปล่มผู้สาวเขาก็ขี่รถแล้วไปเนาะ ขี่รถกับบางคนก็หาเงินบ่ทันค่าน้ำมันก็ห่วยจำเป็นได้ย่างแล้วพี่น้องเอ้ย หักบ้านโต๊ะอันโต๊ะนั้นก็บ่มีไฟฟ้าบ่มีบ่
บ่มี
บ่มี
หักหักเขาเขาตานน้ำแล้วเขาใส่อันสายไฟได้น้อยๆนะปั้นน้ำเป็นไฟมันบ่ ข้อยเห็นอยู่บ้านต้นนั้นน่าจะแม่นบ้านคูนตัวนะ บ้านคูนต้นนั้นกับบ้านบ่ได้ใหญ่ได้ บ้านซ้ำซ้ำบ้านเจ้านี่
นั่น
ซ้ำบ้านตัวนี้แม่นบ่
นั่น
หากข้อยเคยเข้าทาง ทางใดวะทาง จุดชุมลัดห่อแม่นบ่ซอดกันบ่ เข้าทางพุ่นนะ
บ่
ซอดบ่
ซอดอ่ะ
เออข้อยไปทางอัน จุด บ้านเด้อบ้านตัวนี้ บ่แม่นและข้อยเข้าทาง
บ้านฟองบ้านสะพองนั่น
บ้านมันบางคูนนี่
อืม
แม่นบ่ เออห้วยพงเนาะห้วยพงก็ซอดบ่
บ่บ้านสะพองเนอะซอดอ่ะทูนเออ
ซอดบ่ เออมันหลายทางเลยพี่น้องเอ้ยบ่จื้อ ป้าโถบัดบ่แต่งเมียนี่ขออนุญาตได้ถามนี่ถ้าได้ค่าดองแต่งเมียนี่ บ่อยากอยากฮู้ฮีตฮีตคองประเพณีเนาะ
บ่ เสียแต่หมู่
เสียแต่หมู
เออเสียแต่หมู่กับเห็นเขา
ฮีตฮีตนี่เสียหยังแหน่
หมูไก่
หมูจักโตนี่หมู
ตัวนึง
โอ้หมูตัวเดียว
อืม
ไก่ได้จ้ะ
ได้ สิบสองตัว
สิบสิบไปโตเนาะ
เออ
เนี่ย มันก็บ่ได้แพงในแต่งเมียสมัยนั้นเนาะ
อืม
โอ้พี่น้องเอ้ย หมูตัวเดียวไก่สิบโตนี่เงินบ่มี
บ่
แน่กำไรได้นี่นะเงินบ่มี <laughs> พี่น้องเอ้ยโอ้แต่งเมียเงินบ่มีปานนั้นก็บอกกระสมเล่าอยู่ได้พี่น้องเอ้ย ย่างแต่นี่ไปล่มเช้านี่ <laughs> ย่างแต่สิบเอ็ดโมงเช้าฮอดพุ่นห้าโมงแลงล่มผู้เช้าก็นอนอยู่พุ่นเลยโอ้ยอมใจแน่นอนเลยพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเขาเจ้าก็สู้ชีวิตนี่แหละนี่มีพริกก็กินพริกมีเกลือกินเกลือก็อยู่นำกันนี่แหละคือพี่น้องเห็นนี่แหละ Billy ก็ ถือโอกาสมาถ่ายก็ถือว่าบุญไปมาฮะหาสู่กันก็ถือว่ามาฮอดและพี่น้องเอ้ยถือว่าได้มาถ่ายเพิ่นเนาะ ถือว่ามามื้อน่ะบังเอิญมาเจอเฮือนเพิ่นนี่ หักเข้าไปทางตัวนี้หั่นยังมีบ้านอีกบ่มีแต่บ้านเดียวเนาะบ่
นั่นแหละบ้านฟังนี่
ยังอีกบ่
เออ
โอ
ฝากมาซะห้น่อยกลางคืน
ไกล
หลายบาท
หักไกลเนาะ
อืม
อือพี่น้องเอ้ย ทางผีอยู่ทางผีนะเว้าง่ายซะคันว่า ล่มผู้สาวทางผีนะเว้าง่ายซะซ้ำใดซ้ำหนึ่งนะค่าดองนี่สิบ่แพงพี่น้องคันว่าผู้งามๆอะไรผู้งามๆที่ว่าค่าดองอ่าพอเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิบ่เกินประมาณ สี่ห้า ล้านแม่นบ่ หันเด้พี่น้องบ่เกิน สี่ห้า ล้านกีบเนาะ สี่ห้า ล้านกีบเดี๋ยวนี้มันก็ถืออยู่ประมาณ เจ็ดแปดพัน บาทเนาะ อ่าในในในค่าดองแถวนี้ได้แต่บางบ่อนก็ต่างกันได้พี่น้องเอ้ยบางบ่อนก็ อ่าห้าล้านสิบล้านยี่สิบล้านบางบ่อนก็พี่น้องเอ้ยยี่สิบล้านก็บ่หลายดอกประมาณ สามหมื่น ปลายพี่น้องเอ้ย สี่หมื่น ซ้ำนั่นแหละ หักอยู่คันว่าในเมืองโดยตรงอ่ะคันเป็นอ่าคนลาวคือแถวบ้าน Billy นี่ก็ ค่าดองนี่ก็ สิแพงอยู่ <laughs> ระดับ สามสิบหรือห้าสิบขึ้นเมื่อพู้นแหละ อย่างต่ำก็มีแหละยี่สิบล้านพี่น้องเอ้ยก็ประมาณ สามหมื่น สามหมื่น ปลายๆพู้นแหละ ยุ่งยุ่งบ่กัดลูกบ่คำมา
ครับเออ
ยุง
ฮะ
กัด
กัดแน่เนาะ โอ้พี่น้องเอ้ย ก็อย่าให้มันกัดเลยยุงนะ
บ่หายเลย
<laughs> บ่ให้มันกัดเด้อ ถ้ามันจะกัดก็บ่ให้มันกัดยุง เออพี่น้องเอ้ยคำมาแล้วพากันลงไปอาบน้ำอยู่นี่รถเนาะ เออ พี่น้องเอ้ย ได้มุ้งนี่เบิ่งพี่น้องเบิ่งสิถ่ายอันมุ้งให้เบิ่งนี่ อันนี้เป็นมุ้งเขาเจ้าพี่น้องเด้ มุ้งที่ว่าเพิ่นกลางนอนมีอันเดียวเนาะ ขาดบ่มุ้งขาดบ่
บ่บ่ได้คาด
เออ บ่ได้ขาด ผ้าห่มนี่สรุปแล้วนี่จุบกันตุ่มอยู่ว่าผ้าห่มพื้นเดียวนี่
บ่จบ
บ่จุบ เออคันมีคนฝากให้ก็จังสิเอามาให้เด้อซันเด้อ
เออ
เออผ้าห่มมอนเมินนี่พี่น้องเอ้ย อ่าคันว่ามีไผฝากมาพุ่นแหละ Billy จังสิได้
หมอนก็บ่มี
มอนก็บ่มี มีมีมีหน่วยเดียวนี่นี่
เออ
โอ้บ่ถามเนี่ยพักกันนอนจะได้มอนหน่วยเดียวนี่ ไผเป็นคนหมุน
นอนผู้เดียว
ผู้นี้หมุนผู้เดียว โอ้ยเฮ็ดบาปพี่น้องเอ้ยว่าซั่น หมุนผู้เดียว เอามีอันเดียวเลยเด้นี่เนาะ
อืม
เอาก็คิดว่าก็คิดว่ามอนแท้มีบ่มีบ่มีได้พี่น้องเอ้ย มีอันเดียวเลยได้นี่นี่ เออ พี่น้องเอ้ยจักเขาเจ้าอยู่กันจังไดเนาะบ้านก็อยู่ห่างไกลจากความเจริญไหนพี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่าสินี่เห็นบ่นี่อยู่เทิงผมก็มีเฮือนอีกหลังนึงอยู่ในป่าในเขาพี่แหละพี่น้องเอ้ย Billy ก็ก็เลยว่าถือโอกาสได้ผ่านมาพี่น้องเอ้ยได้ผ่านมาแบบมาเลาะลิ้นนั่นแหละมาเลาะซื้อแนวอยู่แนวกินนั่นแหละแล้วก็เลยว่าเห็นส่งส่งเสื้อเด็กน้อยเนาะที่ว่า เอฟ ซี อ่าฝั่งไทยเนาะหรือว่าพี่น้องทางฝั่งไทยเพิ่นฝากมา Billy ก็เลยเอามาให้ลูกเราซะพี่น้องเอ้ยให้ลูกเราผู้น้อยๆแหละแต่ว่าคันมีไผฝากมาอีกเพิ่นแหละ Billy จังสิได้เอามาให้เพิ่นอีกพี่น้องเอ้ยถือว่ามื้อนี้ก็มาค่ำๆสิค่ำๆอยากค่ำๆเลยซ้ำนี่ปกติสิไปถ่ายคลิปประมาณ สามสี่ โมงพี่น้องเอ้ยข้าวกินนี่ก็คันเบิดแล้วไปเฮ็ดได้ไปขอต่อบ่
เออ
ขอไปขออยู่ไสข้าวกินเออข้าวกินนี่คันเบิดนี่ก็ไปขอได้อยู่บ้านก็จะไปไปขอพี่ขอน้องนะมันอึดข้าวอึดน้ำเนี่ยพี่น้องเอ้ยอยู่ทางทางภูทางดอยบางเทื่อเขาขายเป็นกระสอบสอบเท่าไดอยู่พี่
เจ็ดแสน
เจ็ดแสนป๊าดโธ่สอบหนึ่งเจ็ดแสนอยู่บ้านเขาขายประมาณหกแสนพี่น้องเอ้ยอยู่พี่สอบหนึ่งเจ็ดแสนก็แพงเติบอยู่ได้เห็นว่านะบัดยามลูกอันขออนุญาตพี่น้องเดี๋ยวจะถามหน่อยหนึ่งบัดยามลูกเป็นไข้เป็นหนาวนี่ไปจังได๋ไปหาหมอจังได๋นี่
อยู่อยู่เสีย
อยู่ซื่อๆบ่มีเงินนี่แหละพี่น้องเอ้ยเห็นบ่เวลาลูกเป็นไข้เป็นหนาวนี่
เออมีงานเนี่ย
Billy ถามว่าอยู่ไหนอยู่ซื่อๆแล้ววะบ่มีเงินแสดงว่าบ่ได้พาไปหาหมอนะพี่น้องเอ้ยคันคือคนบ้านเฮาเป็นไข้เป็นไอแนวหนึ่งก็ไปหาหมอโลดอันนี้พัดอยู่ไกลแน่นะไกลบ่โรงหมออยู่ไสอยู่ในเมืองพุ่นบ่
เออ
ป๊าดโธ่โรงหมอก็อยู่ในตัวเมืองพุ่นพี่น้องเอ้ยคันสิเว้าคันว่าเจ็บเป็นอะไรก็ย่างไปแล้วเนาะซื้อยมซื้อยาก็ย่างไปแล้วพี่น้องเข้าโรงหมดโรงหมอโอ้ยนี่แหละบ้านอยู่ไกลเนาะพี่น้องเนาะก็เอาใจซอยเพิ่นสำหรับผู้ใดที่ว่าอ่ามีเสื้อผ้ามือสองหรือว่าเครื่องของที่อยากให้ครอบครัวนี้เนาะอ่าอยากฝากมาให้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะก็สามารถฝากมาได้พี่น้องเอ้ย Billy ก็ยินดีเป็นสะพานบุญนำมาให้พี่น้องเอ้ยคือในนี่แหละเสื้อเด็กน้อยนี่ฝากมา Billy ก็เอามาให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยก็เขาเจ้าได้ใส่เนาะมาก็มาดนเติบได้มาแต่บ้าน Billy มาก็ไกลเติบขี่รถมาเพื่อสิฮอดก็ไกลเติบอ่ะพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็สิกลับก่อนแล้วบัดนี้เนาะสิขอลาพี่น้องแต่เพียงซ้ำนี้เนาะสิว่าสิไปบ้านเทิงอีกพี่น้องเอ้ยนี่แหละนี่ก็มาฮอดเฮือนลาวแหละเจ้าชื่อหยังก็ไอ้ลืมเลย
นอน
ไอ้ดอนเอออันนี้เนี่ยเอื้อยหยังก็
ยวด
ไอ้หยวดแต่ละมื้อบ่ได้เฮ็ดหยังเนาะมีแต่เอาลูกเนาะ
เอาลูกบ่มีเขาเอา
เออ บ่มีคนเอา
เอาเอง
บัดนี้หาแนวอยู่แนวกินกินอาหารหลักแต่ละมื้อไผเป็นคนหาคันคันจะเอื้อยเอาลูกนี่
ผัว
ผัวหาเออคันผัวหาบ่ได้ก็บ่ได้กินเนาะ
บ่ได้สิผัวขี้ขลาด
เออคันผัวขี้คร้าน แล้วว่าบ่ได้กันพวกขี้คร้านนี่แน่เว้าถูกแล้วพี่น้องเอ้ยเอากันสักกะกลับก่อนเด้อมื้อหน้าคันมาอะไรมีเครื่องเข้าผากมาอะไรสิเอาอันเสื้อผ้ามาให้อีกเด้อเออเออเอาอยู่ดีมีแฮงเอาสบายดีสบายดีสบายดีเด้อ
ขอบใจเด้อ
ขอบใจเด้อ
เออ เออเอาพี่น้องเนาะเดี๋ยว Billy กลับก่อนพี่น้องบัดนี้โอ้ยยันตกตารางเด้ <laughs> เพื่อนก็ได้มุดเข่าพี่น้องเอ้ยนี่แหละเบิ่งเฮือนเขาเจ้านี่โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับผู้ใดที่มีจิตใจเมตตาก็อยากฝากเครื่องฝากของมาให้เพิ่นก็ยินดีต้อนรับเด้อพี่น้องตากล้องตก <laughs> จับดีๆเลยโอ้ตากล้องเอาพี่น้องเนาะจบคลิปเพียงซ้ำนี้พี่น้องฝากติดตามและกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เด้ออ่าสำหรับผู้ใดที่อ่ามักคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะก็อย่าลืมคอมเมนต์เนาะว่าจังไดเนาะก็คอมเมนต์มา Billy ก็อ่านบ่เป็นเนาะพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวสิให้น้องๆอ่านให้บางเทื่อที่พี่น้องเขียนมาเขียนหนังสือมา Billy ก็อ่านบ่เป็นเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเราอ่านหนังสือบ่เป็นเนาะมีแต่ให้คนอื่นเขียนให้อ่านให้นะพี่น้องเนาะโอเคพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องสำบายดี <laughs>